กระแสเลยค่ะ ไม่เคย อย่ามาบอกว่าอ้อกลัวความจริงไม่ค่ะ ความจริงไปพิสูจน์กันในชั้นศาลค่ะ ในชั้นศาลเลย ในเมื่อคุณเดินสายไปฟ้องร้องอ้อแจ้งความอ้อเนี่ยอ้อก็จะขึ้นไป พร้อมหลักฐาน ที่ศาลค่ะ อ้อก็พูดชัดเจนว่าทำไมอ้อถึงไม่ออกรายการกับคนเหล่านั้น อ้อรู้ว่าเขาอยากออกโหนกระแสจะตายแล้วอ้อทำไมต้องไปให้พื้นที่เขาขนาดนั้น ดูปากนะคะ อยากออกเหรอ อยากออกโหนกระแสเหรอ ฝันไปเถอะค่ะ กูไม่ให้มึงออกค่ะ จบ ปกติมันปกติก็ไม่จำเป็นต้องเอาอ้อไปออกก็ได้ เอาเขาไปออกคนเดียวก็ได้ แค่นี้ยังดูไม่ออกเหรอคะว่าเพราะอะไรอ่ะ ดูไม่ออกจริงเหรอ ฮะ แล้วไม่ต้องบอกอ้อกลัวนั่นกลัวนี่ คนอย่างอ้อไม่เคยกลัวกับการออกโหนกระแสหรอก ได้แสงออก แต่ทำไมอ้อต้องไปแบ่งแสง รายการดังๆให้กับคนที่เขาอยากจะออกจะเป็นจะตาย ทุรนทุราย ไปไลฟ์สดแซะพี่หนุ่มแหละ ทำไมไม่เอาหนูไปออกมึงยังไม่รู้ตัวหรือว่าเขามาให้ค่ามึงอะ ฮะ ยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอ แล้วก็เลิกพูดสักที นะ เรื่องก็อยู่ในกระบวนการหมดแล้ว พูดมาอ้อไม่ได้เจ็บหรอกค่ะ อย่าคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะคะ การทำแบบนี้จะล้มอ้อได้เหรอ จะดำเนินคดีดำเนินคดีไปค่ะ ในสิ่งที่อ้อทำอ้อก็ทำของอ้ออยู่ คุณห้ามให้อ้อ คุณห้ามอ้อไม่ได้หรอกในการที่อ้อจะทำงานเพื่อสังคมคุณห้ามไม่ได้หรอก อย่าป่าวประกาศว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วเหยียบหัวคนอื่นให้ต่ำกว่าเพื่อที่ตัวเองจะไปสู่สู่จุดที่แทนเขาเป็นไปไม่ได้ค่ะ อืม เป็นไปไม่ได้ค่ะ กระจอกค่ะขี้เล็บ ตามพี่หนุ่มทำนะอันนี้พี่หนุ่มทำนะ จะไปเล่นงานรายการเขาอ่ะดูด้วย จะไปเล่นงานรายการเขาดูด้วย เออ จะไปแซะพี่หนุ่มมาดูด้วย อย่าป่าวประกาศว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วเหยียบหัวคนอื่นให้ต่ำกว่าเพื่อที่ตัวเองจะไปสู่สู่จุดที่แทนเขาเป็นไปไม่ได้ค่ะ อืม เป็นไปไม่ได้ค่ะ กระจอกค่ะขี้เล็บ ตามพี่หนุ่มทำนะอันนี้พี่หนุ่มทำนะ จะไปเล่นงานรายการเขาอ่ะดูด้วย จะไปเล่นงานรายการเขาดูด้วย เออ จะไปแซะพี่หนุ่มมาดูด้วย แซะอ้อคนเดียวไม่ว่าหรอกค่ะ พอเห็นเราทำเคสลงข่าวก็ไปแซะนักข่าว ว่าอ้อไปซื้อนักข่าวอย่างเงี้ยทำไมต้องไปอุ้มคนอย่างนี้คนอย่างกูมันเป็นอะไร กูถามหน่อย ฮะ แม่คนดีทั้งหลาย
แถลงข่าวแล้วก็กลุ่มของคุณอนันตชัยคุณอี้
เขาส่งคลิปมาให้ดู
ต้นอ้อก็
เดี๋ยวอ้อจะดู ถ้าอ้อกลัวพวกมันนะ บอกว่าไม่กล้าออกโหนกระแสเพราะว่ากลัวไม่ใครไม่กล้าให้ใครรู้ อ้อจะลงรูปพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่ออะไรถ้าคนอย่างอ้อกลัวนะ อ้อไม่มาลงรูปพิมพ์ลายนิ้วมือให้เห็นหรอกค่ะ มีสายรายงานมาว่าแก๊งสละอี้นี่เกลียดอ้อ ทุกขณะ ลมหายใจเข้าออกเลยทีเดียว มีคนเตือนออกมานะคะ ว่าให้ระวังตัวนะ แก๊งสละอี้เนี่ย เขาเกลียดอ้อมากเขาแค้นอ้อมาก แค้นจนทุกข์อ่ะ
หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ หายใจออกก็เฮ้อเธอ
เออ
แม่เอาลองเอานี่ออกดู
มีสายรายงานมาว่าแก๊งสละอี้นี่เกลียดอ้อ ทุกขณะ ลมหายใจเข้าออกเลยทีเดียว มีคนเตือนออกมานะคะ ว่าให้ระวังตัวนะ แก๊งสละอี้เนี่ย เขาเกลียดอ้อมากเขาแค้นอ้อมาก แค้นจนทุกข์อ่ะ
หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ หายใจออกก็เฮ้อเธอ
เออ เกลียดอ้อมาก หายใจออกก็มีแต่หน้ากูหายใจเข้าก็มีแต่หน้ากูถ้ามึงแต่ขนาดนั้นมึงไปกราบขอขมาอาจารย์น้องเลยไปขอเข้าร่วมแก๊งเชื่อมจิตไปเลย ไม่ต้องไปอวยกันหรอกสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะพี่สวยมากค่ะเห็นแล้วทุเรศ ขอบคุณค่ะน้อง รักที่สุดสุดที่รัก ว่าแล้วกูจะอ้วก
ขอโทษแม่พี่เมย์มากครับ
จะอ้วกกันขนาดนั้นมึงไปกราบขอขมาอาจารย์น้องไปกราบตีนนะพี่ พี่ขอโทษค่ะ เออ มีอีหลุยมอเลสน่ะไปอวยดีนะ ขอบคุณค่ะ มีอีนี่รักที่สุดสุดที่รักโอ้ยอีโตเล ให้ด่าหน่อยเถอะดัจจริตกระดอกกระเดีย เสียงสองเสียงสามเสียงสี่ กูอ่านข้อความมึงเนี่ยกูอ่านคอมเมนต์มึงเนี่ยกูกูกูทำเป็นเสียงได้เลย โอ้ยรักที่สุดค่ะที่รักค่ะ กูโดนมาแล้ว ขอได้พูดบ้างวันนี้ เออ ขอได้พูดบ้าง โอ๊ยทำไมทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ กูฟังกูจะอ้วก ที่รักค่ะ ที่รัก กูโดนมาแล้ว จบไหม ขอโทษทีค่ะ บังเอิญไม่ค่อยได้นุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดเข้าวา อืม อ้อทำบุญกับคนมากกว่า กรณีเขายังนำน้องออกสื่อแบบนี้ก็ก็อยู่ที่ทางพมค่ะเขาก็เก็บรวบรวมไว้อยู่ซึ่งวันนี้เขาก็พาลูกเขาเดินนำหน้านะ เดินนำหน้าพวกเขาแบบ หน้าไม่อายเนาะ เออ อาจไม่ทันขอโทษนะคะวันนี้ทำไมคนดูเยอะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์นะแต่คิดว่าวันนี้คนต้องรอ รอชมอะไรแน่ๆเลยใช่ไหม ทุกคนรออะไรกันน่ะ ทุกคนรออะไรกัน ดีนะทุกคนเข้ามาดูรู้สึกหายเหนื่อยนะคะหายเหนื่อยขึ้นมาหนึ่งเชื่อไหมวันนี้ขับรถกลับ เอารถไปคืนพี่เชอรี่ด้วยหลับจะหลับจอดจอดนอนที่ปั๊มเลยเหนื่อยมาก นะคะ สีผมพม่านอ๋อพอดีสีเสื้อของมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ ดิฉันมีรับรางวัลสองที่วันที่ยี่สิบสองและยี่สิบสามกราบขอบพระคุณ อันนี้อ้อคงไม่ได้เสนอหน้าไปรับรางวัลเองนะ เขาเรียนเชิญให้ไปรับรางวัลจ้ะ มีหนังสือนะ เออ
ผมเขาก็แบบมีสีชมพู